สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมช่องเกมส์ มือไฟลำเพลินโชว์ Official ครับ ตอนนี้ รอน้องอุ๋งอิ๋ง น้องอุ๋งอิ๋งกำลังรอขึ้นเวทีครับ นี่แม่แก้ม
เจอกันเลยใช่ไหมคะ
บอดมาแล้ว ครับสวัสดีครับ นี่บอสไปแล้ว
ชุดของพี่แดนเซอร์สีบานเย็น
นี่ชมพูนมเย็น สีอ่อนกว่า ชุดล่ำสีนี่งามเลย เห็นในวัดดีใส่ไหม
ไม่ได้หรอ
ฮะ
แต่พี่ก็ใส่อยู่ในปีกาย
เดี๋ยวขึ้นเวทีก็จำไม่ได้
เ
เน้นสีฟ้าชุดล่ำในวัดดีบ่งามงาม
ปีกาย
เจ้าได้ยินอีหยังบ่ว่าหั่นนี่ลาสิใส่เขียวขมิ้น
ขมิ้นเป็นยังไงวะ
เขียวขมิ้นเป็นจังไดมื้อนี้เราถามพี่หมอน อันนี้เรียกว่าสีอะไร สีเขียวมิ้นท์ลูก
อ๋อ
ลาสิใส่สีเขียวขมิ้นมื้อนี้
บอก
บอกพี่เล่มื้อนี้หลายใส่สีเขียวขมิ้น
เขียวขมิ้นมาก
มากมาก เต็ม
เจ้าเดือด
แม่ครับ
ตั้งชื่อไม่ไปเรื่อยเนาะ
กำลังเงียบอยู่ ใช่ ไปแย่แกแล้ว จะนอน
เอาไม่ยังมาที่นี่เรา
ก็ให้ครูหมอนกดไง กดไงพี่หลานกดเอง
ลามาแล้วจะพากันนั่งหา
ลอยมาตีลอยมาตี
แล้วเพิ่นเถียงกันเพิ่นเถียงกันเพิ่นว่ามาคือบ่เอิญ
มันร้อยไปท้ายหนาเวทีกับบ่เอิญเนาะ
กดเองได้ด้วยนะ
นะคะ
มื้อนี้ครูมื้อนี้อั่น
333 บาท
<laughs>
เงื่อนไขเดิมบัญชีเบอร์เดิมนะคะอย่าลืมทักเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่น้องซื้อตลอดค่ะ
เริ่มมันสีมั้ย
สำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับตอนนี้บอสกำลังเตรียมขึ้นเวทีครับ
ใครจะกอดใครแอบปาก
<laughs>
ว้า
ฮะ
แอปธรรมดาที่ว่าย่ำเขาล่งไหมย่ำเขาล่งมาก็ใส่ฟิลเตอร์เอา
โหดหลายเวลาโลกติ๊กต็อกอะนะ
โอ้ยมันโดนแล้ว โดนแล้วตอนนั้น
มาดูดิ ไม่ได้ใส่
สาวน้อยเซเลอร์มูน
พี่แกมาดิ
เอาสินี่ดิได้อยู่นะ
ว่าโป้เนาะ
จ้า ที่ไหนคืนมาจะไปนอนทาจ้า บ่ให้นอนทาจ้า บ่ได้ค่ะบ่ได้ค่ะ นี่ได้
นี่ถึงโชว์บอสแล้วครับนี่ครับนี่ เบื้องหลังก็ประมาณนี้แหละครับ ความสวยงาม
รักไม่ได้ห้ามรักถ้ารักก็จะของตำรวจ
<laughs>
นี่
ใส่ไฟนำแหน่ กล้อง กล้องเราบ่มีไฟ
แม่ไปถ่ายอยู่หน้าเวทีเด้อ
<laughs>
พี่หมอนมันเพื่อนเม็ดที่มันเป็นช็อกโกแลต
ไอ้วัด
หนูมากลางปีกพี่วัด ระวังหัวนะ กลางปีกกลางปีก
เขาถอดออกแล้ว
เออนั่นเอาบินบัดนี้ โอ้ย เอาบิน
ลุงอำนาจ
ถามลุงกินเขาไปนั่น จนหัวหยองหมดแล้ว
อะไร เราหาสีชมพู ได้ชมพูก็ได้ เอาที่หนูชอบ ชมพูนี้อันเก่า หางอยู่ไหน
ตอนนี้สนามแตกแล้วครับพี่น้องครับ แน่นแล้วครับด้านหน้าเข้าแทบบ่ได้แล้วนะครับ อัดกันมาครับตอนนี้ครับ
แต่ว่าเรา
เต็มสนามแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งด้านหน้า
เตยลา
ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่ง
ครับ
ที่มาคนหลายแห้ง
พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับ
3 ทุ่ม
โอ้ยทายกับโอ้
เต็มแล้วเต็
ย
<laughs>
มยอมรับเต็ม
ให้ไลฟ์เถิงแน่ต่อ
กำนันแกนไหม
เออนะครับพี่น้องฝากครับบ้านทอง
มีไฟเลี้ยวเท่าเขาดอก ปากทางสองคนเนาะ
บ้านพัก พันทอง
บ้าน
บ้านเก่าพันทอง
ถ่ายกันอยู่สองคนวันนี้
สิบขึ้นอันไฟเปล่าเปล่า คนบุรีคือเปล่าไทยสีเสียง
นี่ครับ
เลยล่ะ ขนาดถือแดด
รอ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งรอขึ้นเวทีครับ
ไปขอพรเขาอยู่
เอามาเนี่ยพระเอก
พักเดี๋ยวว่าจะบอกให้ป๋าถ่ายวิดีโอให้หน่อย
อายังก่อน
ได้ไหมไม่ได้หรอกป๋าไม่ถ่าย
ไปแล้ว นี่น้องไปแล้วครับ พี่หมอนครับ พี่หมอน พี่หมอนอิงครับ